หนึ่งในท่าโยคะที่ดูเหมือนว่าจะง่าย แต่ก็แอบมีความยากอยู่เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ standing forward bend ค่ะ หรือว่า Uttanasana การยืนนะคะ ทำยังไงให้ลำตัวช่วงบนของเรานะคะ ลงไปติดกับขาได้เนาะ หลายๆคนนะคะ ก็ยังติดเรื่องนี้อยู่ วันนี้สิเอาเทคนิคนะคะ ที่สิใช้สอนแล้วก็ฝึกเองด้วยนะคะ มาแชร์ให้ลองฝึกตามดูกันนะคะ ไปฝึกด้วยกันเลยค่ะ เริ่มจากยืนให้เท้าชิดติดกันนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่ายืนเท้าชิดติดกันแล้วไม่มั่นคง ขยับเท้าให้ห่างออกจากกันนะคะ ความกว้างเท่ากับช่วงสะโพกแบบนี้ได้ เวลาที่เราจะทำท่านี้เนาะ อยากให้คิดว่าเราอยากยืดอกไปด้านหน้านะคะ ส่งก้นไปด้านหลัง พับทุกอย่างลงทีละสเต็ป ไม่ใช่การพยายามเอาศีรษะลงไปแตะกับเข่าแบบนี้นะคะ สิ่งแรกที่อยากให้ทำเลยก็คือเรางอเข่าดูค่ะ หายใจเข้านะคะ ยืดอกออกไปค่ะ เหมือนเวลาเราแอนหลังเลยเนาะ จังหวะที่หายใจออกนะคะ ลองลดท้องน้อยลงไปใกล้ต้นขาแบบนี้ แล้วก็ทิ้งศีรษะทิ้งทุกอย่างลงไปสบายๆ ค้างเอาไว้ห้าลมหายใจนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะเมื่อยหน้าขากันแล้วเนาะ ค่อยๆยืดตัวกลับขึ้นมานิดนึงค่ะ ต่อมาสิขออนุญาตหยิบเก็บขาทั้งสองข้างนะคะ เข้าหากันแบบนี้ เรายังคงงอเข่าอยู่ เอาท้องน้อยลงไปแตะหน้าขาเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้เราทิ้งศีรษะลงสบาย แต่ว่าเราจะมีการขยับด้วยนะคะ หายใจเข้าเสียงให้ทุกคนค่ะ รู้สึกว่าลำตัวเราแนบไปกับต้นขา จังหวะที่หายใจออกค่ะ ค่อยๆนะคะ เหยียดขาให้ตรงทีละนิดค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า ใครที่มือไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะ เอามือเท้าเอวไว้ได้เนาะ หายใจเข้าค่ะ ยืดอก หายใจออก เหยียดขา สังเกตว่าเข่าสีนะคะ จะค่อยๆขยับตรงขึ้นเรื่อยๆ เข้ายืดอก ออก ยืดขา ประเด็นก็คือเราจะรักษาท้องน้อยให้ใกล้หน้าขาเอาไว้เสมอนะคะ เข้ายืดอกลงหาพื้น ออกยืดขาให้ตึงค่ะ ไปเรื่อยๆ ถ้ารู้สึกว่า อ้าย ขาตึง ตึงมากจนรู้สึกว่ามันตึงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ขาตรงแล้วเนาะ บางคนตรงแล้วอกอาจจะห่างออกมานิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะคะ ทิ้งศีรษะลงไปสบายๆ สิขอเอามือลงไปวางนะคะ เพราะว่ามือถึงแล้วเนาะ เราจะค่อยๆค่ะ ดันท้องกลับไป
ในขณะที่ถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า แล้วก็ค่อยๆค่ะยืดอกลงไปแตะเข่าก่อน จากนั้นก็เก็บคาง เก็บศีรษะลงไปนะคะ แตะค่ะ ที่หน้าแข้ง เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ท่ายืน standing forward bend นะคะ ท้องแนบไปกับขา ขาตึงแล้วนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวตรงนี้แป๊บหนึ่ง เก็บคางค่ะ สบายๆ ไม่เกร็งคอ สอง สาม สี่ ห้า โอเค งอเข่า แล้วก็ค่อยๆค่ะ พาตัวเองกลับขึ้นมาสู่ท่ายืน เท่านี้นะคะ ทุกคนก็จะสามารถนะคะ ทำท่ายืนนะคะ ก้มตัว เอาท้องน้อยไปแตะหน้าขาได้แล้วเนาะ เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยก็คือการฝึกเป็นท่านั่งนะคะ ปัจฉิโมทานาสนะนะคะ ในแบบนี้เนาะ แล้วก็หรืออีกเทคนิคหนึ่งก็คือการไปยืนแล้วเอาก้นนะคะ พิงกับกำแพงเพื่อพับตัวลงไป อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ หวังว่านะคะ เทคนิคที่สีให้ไปนะคะ จะช่วยให้ทุกคนค่ะ สามารถทำท่า standing นะคะ forward bend ได้ค่ะ